แอนนาเผยนิสัยที่แท้จริงของตั๊กแตน จ๊ะและเอม หลังเปิดศึกมหากาพย์วงการลูกทุ่ง แอนนาทีวีพูเผยตัวตนที่แท้จริงของ 3 ตัวท็อป ตั๊กแตน ชลดา จ๊ะ นงผณีและเอม วิทวัส หลังเปิดศึกมหากาพย์วงการลูกทุ่ง กลายเป็นดราม่าเดือดของวงการลูกทุ่งไทย หลังจากตั๊กแตน ชลดาโพสต์เดือด ฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งทำให้การโพสต์ของตั๊กแตน ชลดาในครั้งนี้ ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าจ๊ะ นงผณีและเอม วิทวัสกันทั้งประเทศ จนจ๊ะ นงผณีได้ไลฟ์สดเสียงสั่นน้ำตาคลอ ประกาศจะไม่ขอยกมือไหว้อีก ต่อมาหลังจากที่ทางด้านจ๊ะ นงผณีและเอม วิทวัสได้ไลฟ์สดจบได้ไม่นาน ทางด้านตั๊กแตน ชลดาได้เปิดใจผ่านทางไลฟ์สดในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ช่วงหนึ่งได้กล่าวว่าพี่แตนไม่โกรธเขาหรอก ถึงเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตน พี่อาจจะมีโกรธบ้าง เคืองบ้าง แต่ก็ไม่ถือวิสาสะว่าไม่เจอหน้ากันหรือไม่อะไร หรือจะไม่พูดคุยด้วย คนเรามันมีโอกาสผิดพลาดกันได้ ยิ่งเขาเด็กกว่าเรา เราสามารถให้อภัยได้ ให้โอกาสได้อย่างที่แตนเคยได้รับโอกาสจากใครเหมือนกัน กว่าที่เราจะโตมาถึงจุดนี้ คนเราต้องมีความผิดพลาดกันบ้าง แต่อะไรที่เรารู้ตัวว่าเราผิด เราก็ไม่ต้องแถ เราก็แค่ยอมรับมาตรงๆ ก็แค่นั้นเอง ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้แอนนาก็ได้ออกมาเผยตัวตนที่แท้จริงของตั๊กแตน จ๊ะและเอมว่าแต่ละคนนิสัยเป็นอย่างไร โดยแอนนาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตัวเองเอาไว้ว่า เพิ่งดูคลิปจบ เอมนิสัยดีมาก เพื่อนๆในวงการจะรู้ว่านางเป็นคนมีสัมมาคารวะมาก แต่พี่แตนก็เป็นคนเต็มที่กับงาน เป็นคนน่ารัก กับจ๊ะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่จะบอกว่าคนดีๆก็สามารถเข้าใจผิดกันได้ทัวร์อย่าเพิ่งลงใคร ฟังความสองฝ่ายก่อนดีกว่า บางทีไม้ขีดไฟก้านเดียวลามทุ่งได้